สวัสดีคะ่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะจะมาสอนฝึกดูลมหายใจเพื่อเพิ่มความสดชื่นให้กับสมองของเรากันดีกว่าก็เริ่มกันเลยดีกว่านะคะวิธีก็คือเดี๋ยวจะบอกให้หายใจเข้าแล้วก็นับ1นถึงสนะคะแล้วก็หยุดนิดนึงนะแล้วก็หายใจออกจะดับ1นถึงหเอาละพร้อมหรือยังคะทุกคนตั้งสติให้ดีเลยนะตั้งใจนั่งตัวตรง โอเคหายใจเข้าหนึ่งสองสามหยุดนิดหนึงหายใจออกค่ะ1นึ่งสองสามสี่ห้าอีกรอบนะคะหายใจเข้า1นึสองสาหยุดนิดหนึ่งห,ออ 1, 2, 3, 4, ะะหา 1, 2, 3, หยหใ,หใจออก1 2ึ่งสองสามสี่ขออีกรอบหนึ่งนะคะหายใจเข้าหนึ่ง ยุดนิดนึงหายใจออกหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ก็ทำกันสามรอบนะคะก็การฝึกดูลมหายใจเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราผ่อนคลายได้ทั้งร่างกายใจิตใจสมองนะคะแล้วก็อาจจะช่วยลดความเครียดได้ด้วยอันนี้ก็คือเอาไว้ใช้ถ้าสมมติว่าเราอาจจะเข้าประชุมหรือว่าเข้าห้องสอบหรือเข้าทำอะไร คือมีความรู้สึกเครียดเกิดขึ้นมาก็สามารถที่จะใช้วิธีดูลมหายใจแบบนี้ได้เลยพอเราผ่อนคลายขึ้นเราอาจจะคิดอะไรได้ดีขึ้นทำอะไรได้ดีขึ้นนะคะก็งั้นขอเล่าเรื่องดีๆของวันนี้ให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งด้วยดีกว่าก็คือวันนี้ได้เขียนโพสต์ใน Facebook นะคะก็แชร์มาจากเพื่อนๆอ,อีกทีเป็นโพสต์ที่ขอรับบริจาคเงิน เพื่อช่วยผ่าตัดผู้ที่เด็กๆนะคะที่มีความพีการทางการได้ยินนะคะก็ทีนี้เราก็ลงโพสเรียบร้อยแล้วเราก็แบบว่าบริจาคเรียบร้อยแล้วก็เขาก็ขอกันคนละเจ็สิบบาทก็เดี๋ยวจะลงรายละเอียดบัญชีไว้ให้นะคะแต่ว่าพอมานั่งคิดดูแบบเออเนาะการที่เรามีหูอยู่เนี่ยมันรู้สึกว่านี่คือของขวัญชัดๆเลยอะ การที่เรามีโอกาสที่ยังใช้หูของเราได้ดีอยู่ในการได้ยินเสียงได้ฟังคนพูดคุยได้ฟังเพลงเพ,พอๆได้ยินเสียงหัวเราะได้ฟังเสียงคนที่เรารักหรือว่าได้คุยกับคนที่เขารักเรามันเป็นอะไรที่น่าขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ก็เลยรู้สึกแบบนี้แล้วอีกอย่างนี้ก็คือก็ยังรู้สึกไปด้วยว่าจริงๆแล้วเหมือนที่ฝรั่งเขาบอกอะ I'm all ears ใช่ไหม ก็ฉันมีหูไว้ให้เธอนะมีหูวให้ยืมหูไว้ให้ยืมได้นะคะให้ยืมอย่างไง <laughs> ก็คือให้ยืมเวลาที่ใครเขาอยากพูดคุยอะไรหรือว่ามีเรื่องเดือดอร้อนใจทุกร้อนในใจอยากจะเล่าให้เราฟังเราทําหน้าที่เป็นผู้ฟังที่ดีก็เอาหูไว้ให้เขายืม <laughs> นะคะแล้วการที่เราเป็นผู้ฟังที่ดีก็นอกจากจะได้ยินข้อมูลได้ยินเรื่องราวอะไรที่ อาจจะเป็นอีกด้านหนึ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนมันก็จะทําให้เรารู้จักคนที่อยู่ตรงหน้าเราที่กําลังเล่าให้เราฟังได้มากขึ้นได้ดีขึ้นอีกด้วยดีไม่ดีเราอาจจะใช้ประสบการณ์ที่เรามีแต่เขาอาจจะไม่เคยมีมุมนี้มาก่อนก็ได้ช่วยเขาอีกแล้วอีกอย่างเรื่องที่เราฟังมาก็อาจจะเอาไปช่วยคนอื่นได้อีกไม่รู้เท่าไหร่ก็การเป็นผู้ฟังที่ดีก็เป็นสิ่งที่เป็นคุณสมบัติที ควรจะมีเอาไว้ด้วยเนาะก็อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องดีๆที่ทําให้รู้สึกว่าเออรู้สึกโชคดีจังเลยรู้สึกขอบคุณมากเลยที่เรายังมีหูที่ได้ยินชัดเจนอยู่แล้วก็มีร่างกายที่เคลื่อนไหว,ดวได้ดีใช่ไหมคะก็วันหนึ่งมีเรื่องให้น่าขอบคุณมากมายถ้าเราฝึกดูลมหายใจแล้วนึกขอบคุณอะไรได้บ้างก็อาจจะเอ่ยขอบคุณไปด้วยในตัวนะคะ คุณที่ยังมีร่างกายที่แข็งแรงมีสุขภาพที่ดีอยู่แล้วก็เมีความสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้มีคนที่เรารักอยู่อรอบตัวเรามีหัวใจที่ยังเต้นให้เราอยู่มีสมองที่ยังทำงานได้ดีแล้วก็มีสองมือสองขาแล้วเรายังสร้างอะไรดีๆได้อีกมากมายเป็นเรื่องที่น่าขอบคุณก็ขอให้เป็นคำคืนที่ดีนะคะบา,บายค่ะ